มาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะคำถามสุดท้ายในวันนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
จากคุณผู้ชายคุณหมอครับ เขียนมาว่าคุณหมอครับ ผมอายุห้าสิบปีครับ ปวดท้องน้อย ปวดหลัง ปัสสาวะลำบากแล้วก็แสบเลยครับ
อืม
เวลามีอะไรกับแฟนเสร็จก็มักจะเจ็บครับ
อืม
ไปหาหมอ ปรากฏว่าเป็นต่อมลูกหมากอักเสบครับ ได้ยามาตอนนี้ดีขึ้นครับ เวลา สามสี่ เดือนผ่านไป ก็เหมือนอาการจะกลับมาอีก ต่อมลูกหมากอักเสบ จะทำยังไงให้หายขาดล่ะครับ
อืม
ตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาเลยครับ กลัวเจ็บครับ แล้วกลัวภรรยาติดเชื้อเป็นโรคไปด้วย ผมจะทำไงดีครับ
ไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพราะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะ
ว่าจะติดต่อให้ภรรยาไม่เกี่ยวกันแม้แต่นิดเดียวนะ
คือเป็นเรื่องของคุณผู้ชายเลย
ครับคราวนี้ต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่ม
อักเสบ ค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มไหนนะฮะ
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งเป็น acute prostatitis ต่อมลูกหมากอักเสบแบบเฉียบพลันใช่
ค่ะ
นะฮะลักษณะคนกลุ่มนี้จะจะเป็นแบบรุนแรง
อืม
นะฮะเจ็บบริเวณแถวเนี้ยใต้อัณฑะเนี่ยฝีเย็บเขาเรียกฝีเย็บนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะบางคนก็เจ็บตรงจูด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็บางคนก็ไข้ขึ้นนะฮะ
อืม
พอเราเอานิ้วสอดเข้าไปในรูทวารหนักแตะต่อมลูกหมากเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้แทบจะกระโดดและเจ็บมาก
อืม
นะแล้วบางคนก็มาด้วยฉี่ไม่ออกเพราะต่อมลูกหมากพอมันอักเสบมันบวม
ค่ะ
มันบวมกดรูฉี่ทำให้ฉี่ยาก
โอ้น่าสงสาร
นะฮะ บางคนก็มีไข้ขึ้นนะฮะ
อืม
เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเฉียบพลันแล้วก็ค่อนข้างเจ็บทรมาน
ค่ะ
นะฮะคราวนี้กลุ่มนี้เวลาไปเจาะเลือดเนี่ยค่า พี เอส เอ มันจะขึ้นเยอะเลย
พีเอส
นะฮะพี
เอ็ม
เอส เอ เป็นค่าที่เราใช้ตรวจเช็คมะเร็งต่อมลูกหมากนะฮะ
อืม
เวลาติดเชื้อที่ต่อมลูกหมาก พี เอส เอ มันจะกระฉูดเลยหลายสิบเท่าเลยนะฮะแล้วพอรักษาสักเดือนครึ่งสามเดือนก็จะลงมาปกติ
อืม
ครับ
นะฮะแต่ในอีกกลุ่มหนึ่งเจอบ่อยกว่า
ครับ
เมื่อก่อนเราเรียกว่าต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรัง
ค่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบันเราไม่ค่อยนิยมเรียกว่าต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังแล้วเราจะเรียกทางภาษาอังกฤษว่า chronic pelvic pain syndrome นะฮะความหมายซินโดรมก็คือกลุ่มอาการที่ทางการแพทย์ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเราเรียกว่าซินโดรม
ค่ะ
chronic ก็แปลว่าเรื้อรัง pelvic ก็คือบริเวณแถวเนี้ยอุ้งเชิงกรานเนี่ย
อืม
มีอาการเจ็บบริเวณอุ้งเชิงกรานเรื้อรังโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเจอบ่อยพอสมควรด้วยนะตรวจปัสสาวะก็ปกติ
อืม
ตรวจต่อมลูกหมากก็ปกติตรวจพี
ค่ะ
เอส เอ ก็ปกติตรวจอะไรมันปกติไปหมด
แต่มีอาการเนี่ยแถวเนี้ยปวดอืม
แต่มีอาการใช่มีอาการนะฮะ
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะพอเป็นโรคนี้ปั๊บเนี่ยไปหาหมอแต่ละคนให้ยามันไม่เหมือนกันเลย
อืม เอา
เพราะมันไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
อืมก็คือแต่ละคนก็มี
ค่ะ
อ่าพอไปดูตำราอ่าใช่ไปดูตำราบางคนเชื่อว่าเกิดจากติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่เพาะเชื้อไม่ขึ้น
แต่ละแต่ละทฤษฎี
อืม
ก็ไปให้ยาแก้อักเสบบางชนิดบางคนเชื่อว่าเกิดจากเส้นประสาทอักเสบมันตรวจไม่เจออะไรเส้นประสาทมันเป็นเส้นด้ายเล็ก
อืม
ค่ะ
ๆมันอักเสบตรวจไม่เจออะไรให้ยาลดอาการอักเสบของเส้นประสาทก็มีให้ยาแก้ปวดแบบครอบคลุมทุกโรคก็มี
อือฮึ
นะฮะให้ยาคลายเครียดก็มีบางคนเชื่อว่าเป็นทางจิตใจก็มี
ค่ะ
ไม่รู้สาเหตุแต่รู้แต่ว่าเจอบ่อยและไม่อันตราย
อืม
อืม
อ่า
แล้วในอนาคตส่วนใหญ่ก็คืออาการก็จะดีขึ้นไปเองแหละ
ดีขึ้นไปเองหายไปเลยก็มี
อ๋อ
หายไปสักพักเป็นซ้ำอีกก็มี นะฮะเป็นเรื้อรังต่อกัน
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีก็มี
โอ
โอ้
แต่ไม่อันตรายครับแต่โดยหลักการคนไข้กลุ่มนี้มาต้องแยกก่อนว่าไม่เราไม่ได้พลาดโรคอื่น
้
ครับ
เราไม่ได้พลาดนิ่วไม่ได้พลาดโรคติดเชื้อไม่ได้พลาดมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ให้หมด
ก็ต้องตรวจร่างกายบริเวณ
ใช่ครับ
ไปตรวจ
นั้น
ตรวจร่างกาย
เช็คให้ดี
ให้ละเอียด
ตรวจแลบบางชนิด
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้